สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงด้านนั้นคือถนนกันแก้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ถนนมนตรี2ก็ผมอยู่ที่เมืองตะกั่วป่านะครับนี่เป็นเมืองตะกั่วป่าเดิมนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นกับ เมืองตะกั่วป่าใหม่ตรงตลาดย่านยาวนะครับที่มีวัดย่านยาวนะฮะ ก็ดังในตอนเรื่องสึนามินะครับ ที่จังหวัดพังงานี่ครับตลาดสดเทศบาลเมืองตะกั่วป่านี่คือตลาดเดิมนะครับที่ยังเป็น วิถีชีวิตชุมชนนะครับมี ผักผลไม้นะครับมาตอนเช้าๆมีของทานเยอะครับ อันนี้ทอดปลาท่องโกครับ แต่แถวนี้เขาจะไม่เรียก ปลาท่องโกนะครับเรียกจะกล้วยนะฮะซึ่งเป็นคำที่ถูกต้องนะครับภาคกลางจริงเขาเรียกผิดเรียกไปเรียกชื่อขนมอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นี่ก็มีขนมนะครับ โอ้มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ข้างหน้าก็มีอาหารมีขนมหลายอย่างมีปลาครับ โอ้มีทอดมันครับ ขนมทอด ของสดนะครับ แล้วก็มี ขนมจีนครับขนมจีนข้าวหมก ข้าวยำ
อยู่รอเลยค่ะ
นี่ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมเบื้องโบราณ
เบื้องโบราณ
แป้งเดียวขนมเบื้องไหมคะ อ๋อแป้งโม่เอง
ครับด้านนู้นก็มี โจ๊กมีอะไรนะครับมาทานได้นะครับถนนมนตรี2นะครับที่เมืองตะกั่วป่าครับผม
ถ่ายรูปเรื่อยๆเลย